สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวกรมทางหลวงชนบทเตรียมติดตั้งเสานำทางยางพารากว่า 200,000 ต้นช่วยลดความรุนแรงของอุบัติเหตุส่งเสริมการใช้ยางพาราในประเทศนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายปฐมเฉลยวเรศอธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยว่าขณะนี้แขวงทางหลวงชนบทในพื้นที่หลายแห่งเริ่มทยอยติดตั้งหลักนำทางยางธรรมชาติในโครงการนำยางพารามาใช้เพื่อปรับปรุงเพิ่มความปลอดภัยทางถนนของกระทรวงคมนาคมนะครับโดยมีแขวงทางหลวงชนบทเพชรบุรีนะครับที่ติดตั้งบนทางหลวงชนบทสายพบ1015แยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4 ถึงบ้านจะโปรงอำเภอเขาย้อยและอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับรวมทั้งทางหลวงชนบทศรีสะเกษได้ส่งมอบเสาหลักนำทางยางพาราให้หมวดบำรุงทางหลวงชนบทในสังกัด 1,800 ต้นจากทั้งหมด 4,500 ต้นไปติดตั้งตามแผนงานต่อไปนะครับในส่วนของกรมทางหลวงชนบทนะครับใช้งบประมาณโครงการทั้งหมด 1,443 ล้านบาทในการติดตั้งในพื้นที่ 15 จังหวัด 17 เส้นทางโดยเสาหลักนำทางยางพาราในระยะแรกนะครับจะติดตั้งรวมทั้งหมด 2,714 ต้นงบประมาณ 445 ล้านบาทซึ่งทางชุมชนสหกรณ์ชาวสวนยางนะครับได้ผลิตและทยอยส่งมอบมาแล้วคาดว่าจะทยอยส่งมอบทั้งหมดเพื่อติดตั้งให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้โดยนายปฐมนะครับยังกล่าวต่ออีกว่าหลักนำทางยางพาราจะช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนเนื่องจากทางหลวงชนบทในพื้นที่ต่างจังหวัดถ้าไม่ใช่พื้นที่ในเมืองจะมืดมากไม่มีไฟส่องสว่างเหมือนถนนเส้นทางหลักหรือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเมื่อผู้ขับขี่บนเส้นทางแล้วเสาหลักนำทางจะเป็นอุปกรณ์สะท้อนแสงช่วยให้ผู้ขับขี่ได้เห็นเส้นทางได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นช่วยป้องกันอุบัติเหตุเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่รวมทั้งลดแรงปะทะจากการชนช่วยลดความรุนแรงในการบาดเจ็บอีกด้วยนะครับนายปฐมนะครับยังกล่าวต่ออีกว่าส่วนกำแพงคอนกรีตหรือแบริ่เออร์หุ้มด้วยยางแผ่นธรรมชาติโดยใช้งบประมาณรวม 998 ล้านบาท แบ่งเป็นการดำเนินการ 2 ส่วนคือ 1. ติดตั้งบาริเออร์คอนกรีตอย่างเดียว 105 กิโลเมตร งบประมาณ 518 ล้านบาท ตอนนี้ติดตั้งเสร็จทั้งหมดแล้ว และ 2. นำแผ่นยางพาราธรรมชาติมาหุ้ม 79 กิโลเมตรงบประมาณ 480 ล้านบาท อยู่ระหว่างการดำเนินการ คาดว่าชุมชนสหกรณ์ชาวสวนยางจะผลิตและทยอยส่งมอบผลิตภัณฑ์ครบทั้งหมดภายในเดือนกันยายน 2564 นี้นะครับ เพื่อเร่งติดตั้งบนถนนทางหลวงชนบทให้แล้วเสร็จตามแผนต่อไปนะครับ นอกจากที่มีการนำยางพารามาเป็นเสาหลักนำทางแล้ว กรมทางหลวงชนบทยังมีการนำไปเป็นส่วนผสมของการทำถนน เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการผลักดันการใช้ยางพาราภายในประเทศ ตามนโยบายนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เพื่อลดความรุนแรงของอุบัติเหตุบนท้องถนน รวมทั้งช่วยเพิ่มเม็ดเงินให้ชาวสวนยางมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ที่ผ่านมาในส่วนของกรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม ด้านการส่งเสริมการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐเพื่อเพิ่มมูลค่าและสนับสนุนการใช้ยางพาราภายในประเทศให้เพิ่มมากขึ้น โดยได้มีการวิจัยและพัฒนางานทางเพื่อสนับสนุนการใช้ยางพารามาเป็นส่วนผสม ซึ่งการนำยางพารามาเป็นส่วนผสมในการก่อสร้าง หรือซ่อมบำรุงถนนนั้นจะเป็นการช่วยเสริมประสิทธิภาพและสมรรถนะของพื้นผิวถนนให้ดีขึ้น เพิ่มความฝืดเพื่อความขับขี่ที่ปลอดภัยต้านทานการลื่นไถลที่ดีกว่าอีกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวดีๆที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารการพัฒนาอย่างไรเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ